นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะอิมัง สุปพยัญชนะ สัมปนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ
อุปโลกกันนะไม่เคย
ปูเชมะ
ไม่เคยเลย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมปูชา ข้าวสุก ข้าวสาลี พร้อมด้วยแกงกับ และน้ำอันประเสริฐนี้ บูชาแด่พระพุทธเจ้า อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานันจา ทีขารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมจตุปัจจัย พร้อมสังฆทาน ทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร พร้อมจตุปัจจัย พร้อมทั้งสังฆทาน บริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย และสรรพสัตว์ทั้งหลาย และญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย ถ้าท่านยังไม่รู้ ขอให้เทพเจ้าเราขาน พ่อแม่ลูกหลาน ได้ทำบุญ อุทิศผลทาน ให้ท่านแล้ว ขออำนาจบารมี แห่งผลทาน นี้ จงสำเร็จผล ดลบันดาล ถ้าดวงจิตวิญญาณของท่านตกที่ทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าถึงที่สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่ง ขอให้ถึงมรรคผลนิพพาน ตามความประสงค์ ตลอดกาลละนานเทอญอนุโมทนาภัตตาหารพร้อมกันทุกตนทุกคนเถิดเจ้าค่ะ
สาธุ
อุปโลกได้เปล่า
ไม่ได้
นู่นนะ
ไม่รู้ได้ไหม
เดี๋ยว
ผมไม่ได้ฟัง
ไม่ได้บอกล่วงหน้าเราเราโอ้โหเล่น
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยัคเคปันเตสังโฆสนโตอายังปนภาโกมหาธีรสะปาปูนาติอวเสสาปาคาอามาตาปาปุนันติทุติยัมปิยัคเคปันเตสังโฆสนโตอายังปนภาโกมหาธีรสะปาปูนาติอวเสสาปาคาอามาตังปาปุนันติตติยัมปิยัคเคปันเตสังโฆสนโตอายังปนภาโกมหาธีรสะ ปาปูนาติอวเสสาปาคาอามาตังปาปุนันติ
สาธุ
มีมีมีผู้ช่วยไม่เป็นไร
ไก่โว้ย
ไว้ไหนก็ตรงต่อกันแหม รับไปก่อนเออ รับไปก่อนแล้วก็ส่งต่อรับไปก่อนแล้วก็ส่งต่อ ใจ เออ
พอพอ
เออ
ผมไม่ได้เอาขามา
ครับ
ขาอยู่นู่นน่ะเจ้าเงาะน่ะ มัน ขาแบบขาธรรมดา
เดี๋ยว อาตมา ปฏิสังไว้เลยทีเดียวเลยไหมหรือให้พรก่อนเนาะเออ <laughs> ให้พรก่อนค่อย เอออันนี้ได้แล้วถวาย ไว้แล้วก็เดี๋ยว อืม เนี่ยบางทีอาตมาบอกจับไมค์บอกญาติโยมโอ้ยเดี๋ยว กินข้าวกินปลาทาน ข้าวทานปลาพร้อมพระสงฆ์องค์เจ้าไปก่อนเป็นเพื่อนกัน จะได้เก็บได้ล้างได้ทำได้ความสะอาดนั่นแหละบางทีบอกญาติโยมไม่ฟังโอ้ยมีธุระ โอ้ลูกยังไม่ได้ไปโรงเรียนเลย โอ้ค้างคาวออกกลางวันจะมากินผลไม้ <laughs> เออชมพู่มะม่วงเอออะไรตัวเนี้ย เนี่ยแหละ นี่เขาบอกว่ามันแทบจะเลยหน้ามะม่วงแล้ว ที่แท้จริงมาสมัยแต่ก่อนเนี่ยหน้ามะม่วงนะเดือนสี่เดือนห้าแต่ทุกวันนี้พอหยอดสารมั่งฉีดยามั่งฮอร์โมนมั่ง เดือนเจ็ดเดือนแปดเป็นทั้งปีเลยมะม่วงทุกวัน <laughs> เออ สมัยก่อนทางภาคอีสานไม่ค่อยมี มะม่วงเบาเขาบอกว่าโอ้ยไปรับจ้าง เก็บกาแฟปลูกยาง สอยปาล์มเออดูแลปาล์มสตงสตออีสานไม่มีเมื่อสมัยแต่ก่อนเอาไปปลูกกันแถวศรีสะเกษร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ เออนี่แหละอยากได้ญาติโยมเออก็ขอบอกบุญบารมีญาติโยมเออที่รู้มาก็บอกไป อีกสิ่งหนึ่ง เออ ทุกอย่าง ก็ได้ไป อบรมเมื่อวันที่ยี่สิบสาม จังหวัด ที่ผ่านมาวันที่ยี่สิบสามพฤษภา อาตมาก็เลย ดูจริงเห็นแจ้ง มันก็ ตอนนี้อาตมาก็ยัง งมเข็มในมหาสมุทร แต่บุญทานบารมีนั้นน่ะมันอะไรก็มาต้านทานไม่อยู่ ขโมยกระโจรมาปล้นบุญทาน บารมีนั้นก็เอาไปไม่ได้ จะมาปล้นในจิตด้วยใจด้วยศรัทธาอะไรก็เอาไปไม่ได้เออถ้าตั้งจิตไม่ดี ถ้าตั้งจิตดีอะไรมันก็ดีนี่แหละ อาตมาเมื่อสมัยแต่ก่อนเว่าเท้าความให้ญาติโยมได้ฟังสักนิด เมื่อสมัยแต่ก่อนวัดที่บ้านอาตมาก็เป็นที่พักสงฆ์ ครูบาอาจารย์ท่านมาจากเอ่อสุรินทร์ จอมพระ ท่านก็มรณภาพ แล้วก็รุ่นน้อง อาตมาเป็นเจ้าอาวาสแทน ท่านก็ มรณภาพไปปีเดียวกับน้องชายอาตมาอาตมาสี่ปี เขาบอกว่ามันอยู่ที่บุญญาบารมีอาตมาก็ไปวิ่งเต้น จนได้เป็นวัดให้พระลูกเณรหลานได้อยู่กันทุกวันนี้วัดอยู่ในหมู่บ้าน พันกว่าหลังคาเรือนเออทางใต้เหนือทิศตะวันออกตะวันตก อาตมาก็ภูมิใจดีใจไปวิ่งเต้นเองไปทำเองชวนเจ้าวาดไป เจ้าวาดท่านก็ยังไม่มียศไม่มีตำแหน่งท่านก็บวชเป็นพระเป็นหลวงตาเหมือนอาตมานี่แหละเออ พอได้อาตมาไปเดิน กลุ่มที่ดินป่าไม้ พุทธอำเภอต้องไปป่าไม้จังหวัดต้องไปที่ดินจังหวัดต้องไป พุทธจังหวัดศาสนาพุทธ กรมพุทธนะนั่นแหละอาตมาก็ไปเดินเรื่องแต่มันยังติดไม้ติดมืออาตมาอยู่หนึ่งใบ ครูบาอาจารย์ ท่าน ได้ไปแจ้ง สร้างใบสำนักสงฆ์ ที่อำเภอ ใบสร้างสำนักสงฆ์ญาติโยมถวายที่ดิน แต่ที่ดินนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นของป่าไม้เป็นของสอะไรสสก สี่สี่ศูนย์หนึ่งหรือว่านสสามหรือว่าตโนดอะไรอย่างเงี้ย ที่ตรงนั้นมันเป็นป่ายังกำกวมอยู่สามสี่อย่าง อาตมาก็ตัดสินใจถ้าเราไม่ทำ เราไม่เดินเราไม่วิ่ง วันข้างหน้ามันก็จะลำบาก ตอนนี้พออาตมาวิ่งไปได้พักหนึ่ง เกือบเดือน อาตมาก็วิ่งรถสองแถวด้วยไปส่งญาติโยมเข้าทางอำเภออะไรตัวอะไรอาตมาก็ซอกแซกนู่นนี่ เราเอาแต่เหตุผลเอาแต่เรื่องจริงเออพูดเล่นโกหกหลอกลวงนั้นก็ หยอกล้อกันกันนี่ก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องแยกแยะอาตมาก็คิดเห็นว่าถ้าเราไม่ทำวันนี้มันก็ยังไม่สำเร็จอาตมาไปค้นท่านเสียชีวิตไปนานแล้วก็ไปได้ใบ ท่านได้ไปแจ้งสร้างสำนักสงฆ์ที่พักสงฆ์ไว้ อาตมาก็ได้ถือใบนั้นน่ะอ้าว โอ้ยังได้ใบ เอาไปขออนุญาต เออ เมื่อสมัยพศสองพันสิบเก้า ท่านก็ได้ไปแจ้งถูกต้องสร้างที่พักสงฆ์สมัยตะกอนยังเป็นป่าเป็นดงเลยนะไปแจ้งไว้ถูกต้องได้ใบอันนั้นเนี่ยอาตมาได้ถือใบเฮ้ย อ้าวมันเป็นหลักฐานให้เรานี่นะนี่ แสงสว่างอันนั้นเลยเกิดอาตมาก็เลยตรงนั้นแหละได้ถือแล้ววิ่งไปตามเขาก็ บอกเป็นขั้นตอนเลย บอกเป็นขั้นตอนอาตมาทุกวันได้เป็นวัด นั่นแหละพาลูกเณรหลานรุ่นลูกอาตมาได้เป็นเจ้าวาดอยู่ทุกวันนะ รุ่นลูกอาตมาก่อนก็ลูกสาวอาตมาอีกที่ว่านั่นเลย เออเป็นเจ้าวาดอาจารย์เว้งมาช่วยกันพัฒนาบ้านเราอย่างนั้นอย่างนี้เลยก็เลยบอกไม่เป็นไรทำไปเถอะ เออรุ่นต่อรุ่นเราจะไปคิดว่าถ้าเราทำได้เราช่วยกันทำ ในความสามัคคีอาตมาถึงบอกว่า บุญญาบารมีศรัทธาของญาติโยมเนี่ยถ้าตั้งจิตตั้งใจทำอะไรไว้เนี่ย มันเป็นบุญญาบารมีในอดีตนี้จนที่เราพบนี้เนี่ยที่เราพบเราเห็นเนี่ยจนถึงชาติหน้าเรา ตายไปล่วงลับดับขันเกิดมาแล้วเราก็ยังได้ไปเห็นที่เราสร้างไว้เป็นกองใหญ่ๆๆๆนี่แหละเขาบอกว่าอาตมาทำไว้อยู่ สั่งหินมาเป็นรถสั่งทรายมาเป็นรถถวายไว้ที่วัดเอาไม้ ทำฝาตีจัวโต คุมบันไดอะไรตัวอะไรอาตมาถวายหน้าหกหน้าสามหน้าห้าไม้กระดา นี่แหละเราทำด้วยจิตด้วยใจไม่ได้คิดอะไรเลยทำไปเลยขนไปเลยไปไว้ที่วัดใครจะไปใช้อะไรตัวอะไรเอาไปเลย นี่แหละเขาบอกว่ามันเป็นบุญญาบารมีสะท้อนย้อนกลับเราให้เราได้ เราไม่รู้หรอกว่าเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามีบันไดเองภพภูมิสวรรค์เนี่ยเรามีบันไดไต่เรามีบันไดเดินเรามีบันไดขึ้น นี่เป็นบุญญาบารมีอาตมาก็เลยกล่าวสะท้อนย้อนกลับมาถึง นี้ ตอนนี้ความคิดของอาตมา อาตมาก็ยัง งมเข็มในมหาสมุทร ผู้ช่วยก็ยังไม่อาตมาก็ยังไม่คุยผู้ใหญ่ยังไม่คุยญาติโยมยังไม่ได้บอก อาตมายังมานั่งพินิจพิจารณาคิดไปคิดมา เออถึงญาติโยมที่เขาถวายที่ดิน แล้วก็มันไม่มีใบอะไรติดมือแล้วก็จะไปเสนอ ไป ขั้นแรกก็ต้องไปที่ อำเภอ ต้องไปที่อำเภอก่อน ไปที่กรมป่าไม้กรมป่าไม้ไปสปก.ไป ที่ดินไปกรมพุทธที่จังหวัดอะไรต่ออะไรต้องไปเดินให้ถึงเขาบอกว่าถ้าเราไม่เดินเขาก็อยู่อย่างนั้นนะรู้ไหมอาตมาไปประชุมวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมาที่ วัดเจ้าคณะจังหวัด ถ้าอาตมาไม่ไปไม่เดินมันก็ไม่กระจ่างไม่แจ้ง คนบางคนที่รู้โอ้ยแค่นี้ใครก็ไปได้ พระสงฆ์องค์เณรนะบอกญาติโยมโอ้ยอย่างแค่นี้ง่ายๆอาตมาไปเองได้อะไรต่อไม่ใช่ เราต้องไปลงทะเบียน รายชื่อนั้น ต้องไปลงทะเบียนก่อนแล้วเขาก็ให้สิทธิ์ผู้ไปลงทะเบียนรายชื่อ ญาติโยมไปเยอะแยะมากมายของวัดนะ คนขับรถอะไรตัวอะไรไปฟังแต่ไม่ไม่ค่อยเข้าใจเพราะว่าการพูดนั้นมันก้อง แล้วก็ไม้เนี่ยขาดขาดหายหายขาดขาดเขินเขิน อาตมาเขาพูดไปสักพักหนึ่งอาตมาก็ได้ยินว่า ใคร ยังไม่ได้ตั้งแต่ทีแรกปีหกสามนะเขาเปิดให้ปีหกสาม เปิดให้ไปแจ้งเนี่ยสถานที่ทุกวัดทุกสำนักสงฆ์ตามเขาตามภูมีองค์เดียวมีหลายองค์ ให้ไปแจ้ง ให้ไปลงทะเบียน แล้วก็จะได้ตอนนี้กรมพุทธแกเพิ่งย้ายมาใหม่ เออเขาเปิดปีหกสามแล้วก็ปี หกห้าเขาเปิดให้และต้นปีนี้ปีหกแปดปีสุดท้าย เขาบอกถ้ากรมป่าไม้ปิดแล้ว ไม่รู้ว่าจะไป ไปรื้อฟื้นเขาไม่ได้สนใจแล้วเขาถือว่าเขาเปิดให้แล้วหมดเขตแล้วตั้งปีหกสามเขาประกาศอาตมาถึงได้ยิน เขาปิดแล้วนะ วันสุดท้ายแล้ว แต่เขาจะเปิดไปถึงวันที่ หนึ่งกรกฎาคมแล้วก็ต่อให้สิงหาอีกนิดๆเขาพูดอย่างเงี้ย รู้ไหมครูบาอาจารย์เป็นร้อยพระเป็นนั่งเป็นร้อยเลย ตกสำรวจกันเยอะแยะมากมายจะขอเป็นวัด ตกสำรวจ ไปครั้งที่หนึ่งครั้งสองไม่ไปครั้งสามไม่ไปเขาถือว่าเขาก็ขีดไว้เลยนี่ตกสำรวจแล้ว เราก็ไม่ว่ากัน อาตมายังดียังได้ไปที่สามเขาจะมีขีดไปหมดขีดผู้ช่วยยาก็เห็นเขาจะขีด มีโยมมาไหมบอกว่ามีอาตมาก็เลยไปตามโยมมาเขามาให้ดู แต่ความเข้าใจนั้นบางทีมันคิดมันไม่เหมือนกันญาติโยมกับพระแล้วก็พระอื่นๆที่ อย่างนี้ง่ายๆอะไรตัวอะไรง่ายคือ สำเนาถูกต้องรู้ไหมที่ อยู่ที่ หลังสวนอำเภอหลังสวน เขามีใบโนตสามครูบาอาจารย์มีอยู่หกไร่ เขาไปสั่งเจ้าคณะตำบล ทำหนังสืออย่างนั้นอย่างนั้นถ่ายรูปทำ กิจกรรมของพระทั้งหลายอะไรตัวอะไรแนบมีเอกสารทำมาเรียบร้อย ตอนนี้ รู้ไหมโยม เหมือนอย่างอาจารย์ชัย หลวงพ่อโสมดูแลนี่ อาจารย์ชัยสมมุติว่านะอาจารย์ชัยพูดมาคำหลวงพ่อยังไม่ต้องเซ็น หรือว่าเซ็นไปแล้วก็เฉยๆไม่ต้องไป ไม่ต้องไปส่งเรื่อง ใบนั้นต้องส่งให้ท่านให้ท่านเซ็นเสร็จแล้วใบนั้นเดี๋ยวเลขาก็ไปส่งเจ้าอำเภอ แล้วท่านก็จะ เลขาเจ้าคณะอำเภอก็จะไปส่งจังหวัดจังหวัดก็ไปกลุ่มพุทธ กลุ่มพุทธ ไปจังหวัด ไปอำเภอไปจังหวัดโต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 เขาบอกว่าส่งหนังสือ นั่นแหละ มันล่าช้าเขาบอกว่าไม่รู้กี่ปีแล้ว เขาเปิดตั้งปีหกสามเขาทำถูกต้องใบโฉนดด้วยครูบาอาจารย์ซื้อก่อน แล้วท่านมรณภาพไปแล้วองค์เก่า แล้วก็ไปสร้าง ศาลาอยู่บนยอดเขาสร้างพระพุทธรูปอยู่บนยอดเขา ตอนนี้เขาบอกว่าก็เอาหกไร่เนี่ย ไปเสนอชื่อกรมพุทธแกก็เพิ่งย้ายมาใหม่ แล้วโยมผู้ใหญ่ด้วยนะเออ เขาบอกว่าป่าไม้ก็ ไปยิงให้แล้ว แต่ใบก็ยังไม่ออกมาต้องหลายปีแล้วทีนี้หกสามหกสี่หกห้าหกหกเจ็ดหกแปดใช่ไหม ยังไม่ได้ใบ เขาบอกว่าเอาแค่กรมพุทธแนะนำ โยมผู้ใหญ่ที่หลังสวนว่า ไม่รู้อำเภออะไรตำบลอะไรเอ้ยไม่รู้ตำบลอะไรหมู่อะไรก็ไม่รู้ แต่นี่ก็บอกว่าเอา เอกสารตัวนี้นะมันง่ายที่สุดแล้วเขาบอกเลยกรมพุทธนะ เอาเนี่ย หนังสือตัวเนี้ยเอาไปหาผมเลยที่กรมพุทธเขาจะออกให้เลยทำใกล้วัด เนี่ยเขาขีดขีดขีดมาที่ลงไว้ ที่ไปลงทะเบียนไว้ มันไม่ใช่ได้ง่ายๆแต่นี่เขาบอกว่าแล้วหลวงตาที่หลวงตานั้นมันเป็น ป่าไม้หรือว่าสปกบอกว่า เป็นสปกแล้วเขตนั้น โอ้สร้างมาตั้งยี่สิบสามสิบปีแล้วอะไรตัวอะไรนั่นแหละเขาบอกว่าเราตกสำรวจแต่ครั้งแรกรู้ไหม ถ้ามีการปกครองอันที่แท้จริงญาติโยมต้องเข้าใจต้องฟังให้ชัดเจน ถ้าผู้ปกครองเนี่ยเขามีเลขาเจ้าหน้าตำบลเนี่ยถ้าเขาสนใจ สำนักสงฆ์สันติธรรมเนี่ยถ้าเขาดูแลคุ้มครอง เขาจะต้องมีหนังสือมาทุกครั้ง มีหนังสือมาบอกว่าเดี๋ยวเข้าประชุมนะที่จังหวัดนะอันโน้นอันนี้จะมาบอก เขาจะต้องส่งหนังสือทุกครั้งไปโยม เนี่ยครั้งสุดท้ายเนี่ยเลขามาอีกพอดีหลวงตาแดงก็นั่งอยู่ก็อยู่กับอาตมา พอเขาไปบอกว่าเดี๋ยวไปประชุมนะวันที่ยี่สิบสามอย่างนั้นอย่างนี้ อาจารย์เดี๋ยว พอไม่มีหนังสืออาตมาก็สังเกตดูไม่มีหนังสือมาพูดพูดเสร็จอาจารย์อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยว อาตมาเลยมีสมุดปากกาเขียนไว้เลย มันต้องมีหลักฐานยืนยันได้รู้ไหม ทุกสิ่งทุกอย่าง อาจารย์ชัยไม่พูดกับอาตมาเลยแม้แต่คำเดียว พอนมัสการนะครับอย่างนั้นอย่างนี้หลวงพ่อโสมอาตมา